อ้าววันนี้จะมาเปิดปลาดาวกันนะครับ Starfish โอ้มีสองสีสีส้มและก็สีฟ้า ได้สีอะไรครับ อู้เราได้สีฟ้าดูความสามารถของมันดีกว่า มันก็จะวิ่งแบบวิ่งไปเรื่อยๆนะครับมีไฟเห็นไหมไฟอย่างนี้ น่าจะเป็นแบบชนถอย ดูตัวอื่นประกอบไปด้วยอันนี้ก็ ว้าว เฮ้ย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  มันควงสว่านได้ด้วย นี่ก็ dinosaur โอ้ดูวิ่งวิ่งเร็วเหมือนกันนะ Tiger ว้าว วัว เหมือนวัวกระทิงเลย แต่ยังดูดขวดนมอยู่เลย Buffalo ควาย โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย